สวัสดีพวกเรานะครับวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบเชนซอกันดีดูฉันคือเดน่จิเห็นมาเจ้าหม
นี นั่นคือีเจ้าหมี
นั่นคือมากิมะแล้วก็เดี๋ยว
มาจากไหนอะโลกไหนอะ
นี่นายผิดเรื่องหรือเปล่าเนี่ยจอห์นวิก
เออ อะไรเนี่ยมาทำไมฮะ
<laughs> นี่
นายจะมาอยู่ทุกเรื่องไม่ได้แล้วบอกไว้ก่อนเลย
ฉันไม่ได้คิวหมานายนะนายจะมาทำไมเนี่ย
ใช่ใช่นี่เนี่ยหมาอยู่บนหัวด้วยเนี่ย
นี่มันใบเลื่อยต่างหากเรา
ผิดกฎ ไอ้ก็ตัวนี้มันเป็นหมามาก่อนไม่ใช่ยังไงฮะโปจิตา
อ๋อใช่ใช่ใช่นี่คือ
หมาอยู่บนหัว
โปจิตาค่ะ น่ารักไหมล่ะ
ใช่ใช่ john wick เนี่ยมันกินหมาเข้าไปตัวเนี้ย
เจ้าหวี
เออกินหมาเอาใช่ป่ะตัวเนี้ยเฮ้ย
เดี๋ยวจอห์นวิกคุยกันได้นะเอางี้
จริงมันกินหมาเข้าไปอะตัวนั้นอะ
จอห์นวิก นายฉันให้สิทธิ์นายไปแอบก่อนเลยฉันเป็นก่อนก็ได้พวกนาย
แต่หมาเสียชีวิตนะบอกไว้ก่อนหมาเสียชีวิต
นี่ฉันจะนับแล้วนะ
ไปแอบลูกแอบลูกแอบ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 
เล่น 10 9 8 7
A few moments later.
ใครจะโดนคนแรกเลื่อยของฉันนี่ มาสิตรงนี้มีไหมเอ่ยเฟิบเฮ้ย
ไม่บอกหรอก
นี่มันแมงมุมนี่นาดีแน่เลื่อยแบบมุมเป็นยังไงล่ะห้องนี้หรือเปล่าปึ๊บเปิดเข้ามาเอ๊ะไม่มีแฮะเดี๋ยวนะ ทางขวาไม่มีคนแอบโอเคไปต่อดีกว่าเฟิบมาเจอเลื่อยหน่อย ตรงกลางนี้ล็อกแฮะข้างล่างเฟิบลงมาข้างล่างตรงนี้ทางซ้ายไม่มีมาเจอหน่อยเชนซอดีเดิน เลยนี่แน่ทำลายกระจกเลย ฝั่งซ้ายนี้มีไหมห้องนี้ ปึ๊บเปิดเข้ามา นิวเคลียร์ เจอแล้วดีแน่ เลื่อยซา มาคีม้าคนแรก ฉันเจอมาคีม้าเป็นคนแรก ดูสิเอ๊ะ ไหนดีหรือเปล่านะมีคนเนียนนี่มันหมายขาด <laughs> ว่าอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ
ไม่บอกแกหรอก
นี่ใบ้หน่อยสิเจ้าหมี
นะนั่นเหรอกระจกข้างกัน
กระจก กระจก
ใช่
ที่มีกระจกไม่มีตรงนี้ห้องนี้ไม่มี ไหนเลื่อยไปก่อนละกันอุ๊ย เจอจอห์นวิกแล้วดีแด
ไอ้ โดนหมดเลยเป็นไงล่ะสุดท้ายฉันชนะบอกไว้ก่อนเลย
เหลือเจ้าหมีเป็นคนสุดท้าย เดี๋ยวนะ
หาฉันไม่เจอหรอก
นี่ฉันวนกลับมาที่เดิมแล้วอ่ะ เปิดไปอุ๊ยเปิดได้นี่นานี่มันห้อง <laughs> เดี๋ยวห้องสไปเดอร์แมน โอ้เดี๋ยวนะ ฟึบ
มองให้เห็นตึกอะบอกไว้ก่อนเลย
มองแล้วเห็นตึกเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนะ ฟึบ อยู่ชั้นบนหรือเปล่าเจ้าหมี
ฉันบอกไว้ก่อนว่าฉันอยากกระจกแล้วมองให้เห็นตึก
มองแล้วเห็นตึก คืออะไรเจอไข่ทองคำด้วยแหละ
ใช่ ใช่จะเฉลยไปล่ะฮะ
เฉลยมาสิ
ฉันเมื่อกี้ฉันเห็นเลื่อยแกเดินผ่านมาแล้วแกก็เดินกลับไป
จริงเหรอ
จริงแกลองเดินมาตรงนี้เนี่ยตรงทางโถงโล่งๆเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ทางเดิมอะทางเดิมอะทางเดิมที่แกเดินมาเจ้า Chainsaw Man เนี่ย
ทางเดิม อุ๊ย เจอแล
ฉันอยู่ตรงนี้ไง้
วเลื่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าดินี่เห็นไหมกระจก
ฮะ โอ้แล้วใครจะไปรู้ได้ไงเล่า
นี่ตึกเห็นตึก
เอาแล้วแกแอบตรงไหนในกล่องนี้เหรอ
ไม่ฉันยืนตรงนี้
แล้วฉันเข้าตรงนี้แล้วไม่เห็นแกเนี่ยนะ
ก็ได้เห็นเลื่อยแกเดินมาตรงนี้แล้วแกก็เดินกลับไปเนี่ยเห็นพอดีเนี่ย
ฉันได้เล่นแล้วมาคิมะเป็นคนเป็นนะนับตรงนี้เลยหลังตรงนี้เลยมาคิมะ
นับเลยนับเลยยืนหันหลังนับเลย
ปาจอห์นวิกลองไปแอบด้วยกันไหม ไปเร็วไปเร็ว
อะไรนะ จะแอบด้วยกันเหรอฮะอะไรอะแอบด้วยกันนะอะไรอะ
นี่ แกจะพูดดังทำไมเล่า
อะไรอะได้ยินอะได้ยินไปแอบดิไปแอบเลยไปแอบกันเลยไปเลย
แล้วแกจะไปไหนอ่ะ
ฉันก็ไปแอบของฉันดิแยกดีกว่าบอกไว้ก่อนเลย
ดีทางนี้ทางนี้ นี่ดีกว่านี่ฉันอยู่ตรงนี้โอเคนั่นแหละโอ้โหสุดยอดเอาเลยมาคิมะจอห์นวิกเนียน <laughs> โอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าเนียนหรือเปล่าเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เราถือปืนด้วยเนี่ยจอห์นวิก เราไม่ได้มาบู๊แหลกนะเนี่ย โอเคฉันไม่ได้เตรียม chainsaw มาซะด้วยสิเจ้าหมีแกอยู่ไหนอ่ะอุ้ยมาแล้ว
ฉันไม่บอกแกหรอก
มาแล้วมาแล้วอุ้ย มาแล้วเจอแล้ว john wick จอห์นวิกว้าโอ้ระเบิดเลยเหรอโอ้ยระเบิด โอ้ยยัดระเบิด เอา เจ้าหมีมีข่าวร้ายจะบอกอ๋อ
อะไร
ฉันกับจอห์นวิกโดนยัดระเบิดตาย
อ้าว
นั่นไงมาคิวะ นะจอห์นวิกเจอคนแรกอ่ะฉันคนที่สองเหลือเจ้าหมีคนสุดท้ายปะงั้นฉันเดินตามแล้วกันดูซิว่าจะเจอเจ้าหมีไหมเจ้าหมีน่าจะเนียนอยู่นะ อ่ะฟึบเปิดประตูมา มาดูกันว่ามาคิมะจะเจอหรือเปล่านะครับ อ่ะฉันขอช่วยดูหน่อยดูแวบๆปึ๊บ โอ้เจ้าหมีก็ตัวเล็กด้วยอย่างนี้ได้เปรียบสุดๆไปเลยอะสิไหนเจ้าหมีขอเสียงหน่อย
ห้อง
เดี๋ยวแกเป็นหมีนะ <laughs> แกร้องเป็นหมา ร้องเป็นหมาได้ไงเล่า
ทำไมอ่ะไม่เคยเห็นหรอหมีเห่าอ่ะหมีเห่า
ฮะหมีเห่าอะไร ดีไง
ไอ้
ดี โอ้โห
ว้ายว้าย
แกจะโผล่หัวออกมาทำไมแล้วแกเงยหน้าสิ ดีไง พวกเราได้แอบแล้ว john wick เป็น
ไปรับเลยไป
ใช่
เราไปแอบกัน
ไปเร็ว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 พวกเรา อ๋อตรงนี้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 
ฮะตรงไหนแอบตรงไหนอ่ะเอ้า
นี่ตรงนี้ตรงนี้
แอบตรงนี้เหรองั้นเดี๋ยวฉันไปแอบอีกทีแล้วกันเดี๋ยวเจอ
ได้
เดี๋ยวตายคู่ไปแอบก่อนไปแอบก่อน
ครับ เอาเลย
ไอ้อย่าพึ่งดิยังไม่ทันแอบเลยเอาเลยก็ได้เอาเลยเอาเลย
โอ้ยจัด เฮ้ย โอ้โหโอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวว้าวเจอได้ไงเนี่ย เอาล่ะฉันก็ได้เป็นวิญญาณแล้วนี่ มาดู john wick หานะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากโอ้ john wick ยิงทั่วเลยนะครับ แล้ว john wick ก็ทะลุมาอีกห้องหนึ่ง
อุ้ย
โอ้โหยิงกาดนะครับดู john wick นี่มันไม่มีอะไรให้ยิงตรงนั้นน่ะ john wick <laughs> โอ้ เอา เดี๋ยว
ช่วยด้วย ออกไม่ได้
ได้ไงเนี่ยได้ไงเนี่ยโอ้โห
พอแล้วพอแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เจอเป็นคนที่สองนะครับโอ้เจ้าหมีโอ้
อุตส่าห์แอบซะเนียนเลย
เนียนตรงไหนเนี่ยตายเนี่ย
โอ้ย
<laughs> แต่ฉันก็ไม่เนียนนะอยู่ๆก็โดนเจอเลยเนี่ย มาอีกห้องหนึ่งนะครับโอ้ห้องนี้ใครจะมาแอบที่เดิมตรงนี้ไม่มีหรอก
นี่เดี๋ยวฉันอะเมื่อกี้ฉันเห็นอยู่ ตรงนี้
เจ้าบีเขาห้ามบอกการเกมนี้อ่ะ
อะไรอะโอ้มันบอกเขาบอกไม่ได้อะ ลงไปลงไป
โอ้โห
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้พูดเลยพูดเดินตามเฉยๆเดินตามเฉยๆไม่ได้ใบซะหน่อย
เขาเรียกว่าใบ้อย่างนั้นน่ะ โอ้โห
ไหนเนี่ย โอ้นี่ยิงทั่วเลย
นี่ก็ยิงมั่ว
ยิงไปทั่วเลยเนี่ยฮะ
<laughs> โอ้ไม่เจอหรอก
บ้านนี่ผลิตกระสุนหรือไงฮะ
เอา
ว้า แกจะไปยิงมันทำไมตรงนั้นน่ะไอ้ก้อน ฮะไอ้ถังแก๊สเนี่ยแกจะไปยิงมันทำไมถังแก๊สเนี่ยฮะ
<laughs> สรุปมันเป็นถังแก๊สเหรอเมื่อกี้
ฉันว่ามันยิ่งกว่าถังแก๊สอีกแต่ฉันพูดไม่ได้
<laughs> โอ
ฮะ
้
แต่นี่แกยิงไปทั่วเลยแกนี่ยิงไปทั่วเลย
เดี๋ยวก็ตายเหมือนเมื่อกี้หรอก
นี่มันห้องน้ำหญิงแกจะเข้าไปห้องน้ำหญิงเหรอฮะออกมาเลยโอ้ฮะนี่ออกมาห้องน้ำหญิงเข้าไม่ได้แกจอห์นวิกแกจะเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปดูสิ
อาจจะอยู่ในห้องน้ำก็ได้นะมาคิมะเนี่ย
โอ้โห ไหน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  มากีมาอยู่ไหน ไหน
เอานั่นไง
เอ้า
อุ้ย
ได้ไงจอห์นวิกได้ไง ตายอย่างแบดหนีแฟตไม่ทัน
เอา จบอย่างนี้เลยเหรอ
ตายอย่างแบดหนีแฟตไม่ทันไง
อ่ะฉันหาแล้วนะปึ๊บ
หาเลยเอาเลยหาเลย
นี่ฉันมีระเบิดด้วยใครเจอคนแรกโดนระเบิดฉันแน่ ปึ๊บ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 ทางนี้หรือเปล่านะเอ้ย ทำไมแมงมุมมัน เฮ้ยเสียงอะไรได้ยินเสียงใกล้ๆแถวนี้แล้วแมงมุมกระเด็นมาตรงนี้เหรอ ดีอะ john wick เดี๋ยว john wick แอบในนี้เดี๋ยวมันที่ของสไปเดอร์แมนไม่ใช่เหรอ แล้วสไปเดอร์แมนอยู่ไหนเนี่ยไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ มานอนตรงนี้เลยสไปเดอร์แมน โอ้ นี่ครับ john wick แย่งที่สไปเดอร์แมนนะครับโอเค คนแรกนะครับเจอแล้วอ่ะเอาไปกิน อ่ะยัดเข้าไป นี่ปึ้ม เรียบร้อยปะเนี่ย ไหน โอ้ ไปกองกับสไปเดอร์แมนเลย <laughs> อ่ะประกาศทุกคนเจอ john wick เป็นคนแรก เย้ มาคนต่อไปโอ้โหตรงนี้กระจัดกระจายมาก เฮ้ย โอ้โอ้ นี่แน่ ว้าวเอาไป เอาไป ดูเอาไป โอ้โหไม่โดนครับโอ้ยหลบได้ไงเนี่ยโอ้โหนี่ เรียบร้อยเจอมาคีมะเป็นคนที่สองนี่ครับโอ้โหเป็นยังไงเหลือเจ้าหมีเป็นคนสุดท้าย หรือว่าอยู่ชั้นบนทุกคน ชั้นบนเหรอที่เดิมตรงนี้ อยู่ไหนอะใบ้ได้ปะ
ไม่บอกไม่บอก
ตรงนี้ก็ไม่มีห้องนี้อะ เฟิร์สเปิดเข้ามา นี่ในตู้นี้แน่นอนปึ๊บ ไม่ใช่ ในตู้นี้ก็ไม่มี แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ
ฉันบอกไว้ก่อนเลย ว่าฉันน่ะแอบเนียนสุดๆเลย ฮ่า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 
เนสุดๆเหรอ อ้าวว่าไงมาคิมะ อ๋อเดี๋ยวนะ ตรงนี้ดูไปแล้วหรือว่าที่เดิม ฉันว่านะ creeper อันนี้ก็ปกตินะ แต่มันมีตัวหนึ่งที่ไม่ปกติ โอ้โห
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้โหอุ้มเป็นพ่อลูกกันเลยนี่อะไรเนี่ย
พ่อครับผมรักพ่อ
โอ้โห
พ่อครับผมรักพ่อ
โอ้โห เอาไปเลยระเบิด เอาไปเลยยัดระเบิดยัดระเบิดใส่
ไม่เอาไม่
ยัดระเบิดใส่ ยัดระเบิดใส่ยัดระเบิด โอ้เนียนไป อะไรจะเนียนป่านนั้นเนี่ย นี่ใครเขาให้แอบในตู้กระจกกันเนี่ยเจ้าหมี
ไม่เคยเห็นเหรอหมีตู้กระจก
มันไม่เนียน โอ้มากินมาเผาเลย โอ้